สวัสดีจ้า วันนี้พี่นางจะพาน้องผึ่ง น้องอู แล้วก็น้องอะไร
น้องอ้อ
น้องอ้อ ไปเดินตลาดนัดบ้านเองจ้ะที่บ้านปาง ห่างจากบ้านหนองนกกระเรียน7 กิโลจ้ะ
ตลาดนัดบ้านเองของขายอย่างอะไรไหมนี่
ใช่อย่างมากเลย เยอะแยะ เดี๋ยวไปดูกัน
พี่นางตลาดที่จะไปเนี่ยของเยอะไหมคะ
เยอะเยอะมีขายทุกอย่างเลยนะ
ส่วนใหญ่จะเป็นของกินหรือว่า
ของกินเสื้อผ้ารวมกันหมดเลย
เหมือนตลาดนัดใหญ่อะเนาะ
ใช่
เขามีทุกวันป่ะหรือว่า
มีทุกวันจันทร์กับวันศุกร์ตอนเย็นบ้านปางบ้านหลังเนี่ยตลาดใหญ่
พอๆกับบ้านหนูเลย
ตลาดนัด
2 วัน
แต่มีทุกวันนะอาทิตย์หนึ่งมีทุกวันแต่ว่าคนละหมู่บ้าน
สับกันไป
ใช่สับกันไป
เหมือนกันนะเนาะเหมือนแทบกันทุกที่เดี๋ยวนี้ตลาดนัดมันวนเนาะ
ถึงแล้วจ้าตลาดนัดบ้านเอง มาเร็วน้องพึ่ง น้องอ้อ
อยากเล่นบ้านลม
โอ้โหไปเลยไปเลย ไหน
พี่นางพาหนูไปเล่นบ้านลมหน่อยค่ะ
ไปสิไปสิเดี๋ยวพี่ออกบัตรให้
วันนี้ของไม่น้อยจังเลย
เยอะ
เนาะ
กลัวฝนนะ
โอ้ยไม่มีของเลยวันนี้ เลี้ยวขวาก่อนนะ
นี้เขาเรียกว่าอะไร
เฟียเฟียเฟีย
เล็กไปอ่ะหนูเพื่อน เล็กไปหมดเลย
เออ ปกติแน่นเลย
แต่นี่ถือว่าก็เยอะพออยู่พอตัวอยู่นะเนี่ย
ฮะ ปกติทุกล็อกเลย เนาะพี่นางเนาะ
อย่างว่านะเขากลัวฝนนะกลัวนะ
ส้มส้มพี่นางส้ม นี่
อ๋อ
ไปพี่นางไปจัด งวดนี้เราต้องถูกดี
ใบเท่าไหร่คะเนี่ย
พี่นางเอาเลขอะไรเร็วค่าซ่อมตู้เย็น
เอา068มีไหม
โอ้โห
868ก่อนนะกวนมีใบเดียวด้วย
มันมีใบเดียว
มันคนละใบเดียว
ไม่มี
68
068
3 ตัวด้วย
68ไม่มี
368ก่อน
68ยังไม่มีเลย
นี่ไง
ไม่เอาเอาแต่068
เอา068นั้นมัน368อะ
ต้มโลเท่าไหร่
อันนี้ขอชิมหวานไหมอันนี้เปรี้ยวขอชิมหน่อยได้
ส่งลูก
ใช่ไหม
หนึ่งลองชิมก่อน
ชิมทั้งทุกคน มันแกะเดี๋ยวแกจะว่าแกะไม่หวานให้แก
มันหวานไหมล่ะ
หวานไหมอะทำไม เปลือกมันหนา
เปลือกมันหนาอยู่นะ
เนอะ
อันนี้มันคนละอย่าง
เอากี่โลพี่นาง
ได้เนาะพี่นางเนาะ2 โลเราเอาอย่างละถุงละโลใช่ไหมอันนี้ไม่ได้มันเปรี้ยวเนี่ยมันสีมันอ่อนเนี่ยเราต้องใช้สีเข้มๆแล้วก็ขรุขระ
นี่เนี่ยแบบเนี้ยเนาะ
นิดนึงเนี่ยอย่างเงี้ยจ้าอย่างเงี้ยจ้าอย่า แบบเนี้ยจ้า
จ้าวันนี้ก็มาตลาดนัดบ้านฝางจ้ะได้อะไรกันบ้างเนาะน้องอ้อ
เอาได้ขนมค่ะ
น้องพึ่งอ่ะ
ได้สลกจกค่ะ
<laughs> พี่นางก็ได้ส้มจ้ะ ส้มส้มส้มไป
ได้มา 2 โลเรากลับบ้านไปกินขนมกัน
บาย
ทำไมไม่บอกว่าได้แล้ว